สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกองทุน etf ตัวหนึ่งที่ฮิตมากนะคะสำหรับคนที่อยากลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐแบบง่ายๆค่ะ
ครับผม
นั่นก็คือ iShares Core S and P ห้าร้อย etf หรือว่า IVV นั่นเอง วันนี้เราอ้างอิงข้อมูลจากบทความ IVV ลงทุน S and P ห้าร้อย อย่างเจาะลึก มาดูกันค่ะว่ากองทุนนี้คืออะไร กลยุทธ์เป็นยังไง ผลงานดีไหม แล้วเหมาะกับใครบ้าง
ครับ ก็น่าสนใจมากครับ IVV นี่ถือเป็นตัวเลือกแรก ๆ เลยนะสำหรับคนที่อยากเอ่อลงทุนตามดัชนี S and P ห้าร้อย คือมันรวม ห้าร้อย บริษัทใหญ่ ๆ ในอเมริกาไว้
อือหือ
คนจัดการก็คือ BlackRock นะครับ ผ่านแบรนด์ iShares ซึ่งก็เป็นบริษัทจัดการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย น่าเชื่อถือมาก กองนี้ตั้งมาตั้งแต่ปี สองพัน แล้วครับ ก็ถือว่านานพอตัว
การที่ BlackRock บริหารนี้ก็เป็นจุดแข็งเรื่องความน่าเชื่อถือเลยนะคะ สินทรัพย์ภายใต้การจัดการหรือ เอ ยู เอ็ม ก็เยอะมาก
ใช่ครับ หกร้อย กว่าพันล้านเหรียญได้
โห เยอะมากค่ะ ทำให้สภาพคล่องสูงซื้อขายง่าย ทีนี้กลยุทธ์หลักๆ ของเขาล่ะคะ คือยังไง แค่ซื้อหุ้นตาม S and P ห้าร้อย หรือมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นไหมคะ
หลักการจริง ๆ ไม่ซับซ้อนเลยครับ คือลงทุนตามดัชนี S and P ห้าร้อย เป๊ะ ๆ เลย โดยให้น้ำหนักตามมูลค่าตลาดหรือ Market Cap Weighted นะครับ
อ๋อ Market Cap Weighted
พูดง่าย ๆ ก็คือ บริษัทไหนใหญ่มีมูลค่าตลาดสูง ก็จะถูกใส่ในกองทุนด้วยสัดส่วนที่เยอะตามไปด้วย เขาพยายามทำให้ผลตอบแทนมันใกล้เคียงดัชนีมากที่สุด จริง ๆจำนวนหุ้นอาจจะมีเกิน ห้าร้อย นิดหน่อยนะครับ ประมาณ ห้าร้อยสี่ ตัว เพราะบางทีบริษัทเดียวมีหุ้นหลายคลาส ก็ต้องเก็บให้ครบ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือลงทุนตามตลาดไปเลย แล้วแบบนี้พอร์ตมันจะเอียงไปทางกลุ่มอุตสาหกรรมไหนเป็นพิเศษไหมคะ
แน่นอนครับ ด้วยความที่หุ้นเทคใหญ่ ๆ เดี๋ยวนี้ Market Cap มันสูงมาก ๆ นะครับ น้ำหนักใน IVV ก็เลยจะแบบว่าเทไปทางกลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศเยอะหน่อย
เยอะนี่คือประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยครับ เกิน หนึ่ง ใน สาม
โห เยอะมาก
ครับ รองลงมาก็เป็นกลุ่มการเงิน Financials ประมาณเกือบเกือบสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็มีสินค้าฟุ่มเฟือย Consumer Discretionary กับบริการสื่อสาร Communication Services อีกกลุ่มละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม เกินหนึ่งในสามเป็นเทค แปลว่าจริง ๆ แม้จะบอกว่าลงทุน ห้าร้อย บริษัท แต่ผลตอบแทนกองทุนก็คงจะอิงกับหุ้นเทคใหญ่ ๆ ไม่กี่ตัวอยู่พอสมควรเลยสิคะ
ถูกต้องครับ
พวก Nvidia Microsoft Apple นี่น่าจะเป็นตัว top top เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ น้ำหนักจะไปกองอยู่แถวๆนั้นเยอะหน่อย Nvidia นี่อาจจะราวๆ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์เลย Microsoft ก็ใกล้ๆกันประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Apple อีก หกเปอร์เซ็นต์ซึ่งอันนี้มันเป็นธรรมชาติของดัชนีแบบ Market Cap Weighted อยู่แล้วนะครับ มันสะท้อนว่าบริษัทพวกนี้มีอิทธิพลต่อตลาดสูงจริง
ค่ะ แล้วผลงานที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ การลงทุนตามตลาดแบบนี้ให้ผลตอบแทนโอเคไหมคะ
ถือว่าทำได้ดีสม่ำเสมอเลยครับ ถ้าดูข้อมูลล่าสุดถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีหรือ วาย ที ดี ก็อยู่แถวๆ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อือหือ
ส่วนระยะยาวนี่เอ่อน่าสนใจ ย้อนหลัง ห้า ปีเฉลี่ยได้ปีละ สิบหกเปอร์เซ็นต์กว่าๆเลย
โห สิบหกเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ครับ แล้วก็ถ้าย้อนไป สิบ ปีก็เฉลี่ยปีละประมาณ สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ครับผม แถมยังได้เรตติ้ง ห้า ดาวจาก Morningstar แล้วก็ได้เอ่อ Gold Medalist ด้วย ก็ถือว่าน่าเชื่อถือมาก
ผลตอบแทนดีมากค่ะ แต่การลงทุนตามตลาดแบบนี้ก็แปลว่าต้องพร้อมรับความผันผวนของตลาดเต็มๆด้วยใช่ไหมคะ มีความเสี่ยงอะไรที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษบ้าง
ใช่เลยครับ หลักๆก็คือความผันผวนตามตลาดหุ้นสหรัฐนี่แหละ ค่าเบต้าของ IVV มันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ พอดี
คือตลาดขยับเท่าไหร่กองก็ไปเท่านั้นเลย
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องการกระจุกตัวที่เราคุยกันตะกี้ โดยเฉพาะในกลุ่มเทคโนโลยี ถ้าเกิดกลุ่มนี้มีปัญหา หรือเศรษฐกิจสหรัฐโดยรวมแย่ลง กองทุนก็ได้รับผลกระทบแน่ ๆ ครับ
และสำหรับนักลงทุนไทยอย่างเราๆก็คงต้องไม่ลืมเรื่องค่าเงินบาทด้วย
อันนี้สำคัญมากครับ เพราะเราลงทุนเป็นเงินบาท แต่สินทรัพย์ข้างในเป็นดอลลาร์สหรัฐกำไรขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนนี่มีผลโดยตรงเลย จริง ๆ มีคนใน Reddit เขาเคยแชร์มุมมองไว้น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าเอ่อสรุปสรุปก็คือ IVV เนี่ยเป็น etf ที่ดีมาก ๆสำหรับลงทุนยาว ๆ นะ ตราบใดที่เราเข้าใจความผันผวนของมัน แล้วก็ไม่ตกใจขายทิ้งไปซะก่อนเวลาตลาดลงแรง ๆ
อืม ก็น่าคิดค่ะ สรุปแล้ว IVV ดูจะเหมาะกับนักลงทุนแบบไหนเป็นพิเศษคะ
เหมาะมากครับกับคนที่มองหาการลงทุนระยะยาวในหุ้นใหญ่ของสหรัฐ ต้องการสร้างพอร์ตหลักหรือ Core Holding ที่มันเติบโตไปพร้อม ๆ กับเศรษฐกิจสหรัฐ แล้วก็ชอบอะไรที่มันง่าย ๆ ไม่ต้องมานั่งเลือกหุ้นเอง แล้วก็จุดเด่นสำคัญมากๆเลย คือค่าธรรมเนียมถูกมากครับ
ถูกมากนี่คือเท่าไหร่คะ
แค่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ต่อปีเท่านั้นเองครับ
โห ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ลงทุนล้านหนึ่ง เสียค่าธรรมเนียมปีละ สามร้อย บาทเองเหรอคะ
ใช่ครับ ถูกมาก ๆ
แล้วคนแบบไหนที่อาจจะต้องมองหาทางเลือกอื่นแทนคะ
ก็อาจจะเป็นคนที่เอ่ออยากได้ผลตอบแทนหวือหวาจากหุ้นเติบโตขนาดเล็ก หรือคนที่เน้นรับเงินปันผลเยอะๆ เพราะ IVV นี่ปันผลไม่สูงนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ต่อปีเท่านั้นเอง หรือคนที่ไม่ค่อยชอบความผันผวน กลัวตลาดหุ้นตกแรงๆ หรือกังวลเรื่องค่าเงินมากๆ ก็อาจจะต้องลองดูตัวเลือกอื่นที่มันตรงกับความต้องการมากกว่าครับ
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ คือเรื่องโครงสร้างของ IVV ที่เป็น etf เห็นว่ามีข้อดีกว่ากองทุนดัชนี S and P ห้าร้อย ตัวเก่าแก่อย่าง S P Y ที่เป็น U I T ในบางมุมด้วยเหรอคะ
อ๋อ ใช่ครับ คือโครงสร้างของ IVV เนี่ย มันเป็นแบบเอ่อ Register Investment Company ซึ่งมันจะมีความยืดหยุ่นมากกว่า โดยเฉพาะเรื่องการเอาเงินปันผลที่ได้จากหุ้นในพอร์ต ไปลงทุนต่อได้ทันที Reinvest แล้วก็อาจจะมีข้อได้เปรียบทางภาษีสำหรับนักลงทุนบางกลุ่มด้วย เมื่อเทียบกับโครงสร้างแบบ ยู ไอ ที ของ เอส พี วาย ซึ่งเป็นแบบเก่ากว่า อาจจะมีข้อจำกัดตรงนี้อยู่บ้างครับ
อ๋อ ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ สรุปก็คือ IVV เป็นเครื่องมือที่ดี มีประสิทธิภาพสูง ค่าธรรมเนียมต่ำมากในการลงทุนตามดัชนี S and P ห้าร้อย บริหารโดย BlackRock เหมาะเลยสำหรับการลงทุนยาวๆในหุ้นใหญ่สหรัฐ แต่ก็ต้องยอมรับความผันผวนตามตลาด แล้วก็การที่พอร์ตจะอิงกับหุ้นใหญ่ๆ โดยเฉพาะกลุ่มเทคค่อนข้างเยอะนะคะ
ถูกต้องเลยครับ เป็นทางเลือกที่ดีมาก ๆ ในการจับการเติบโตของตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ทีนี้มันก็มีคำถามน่าคิดต่อนะครับว่า การที่เราเอ่อทุ่มน้ำหนักการลงทุนไปที่ตลาดสหรัฐ ผ่าน IVV แค่อย่างเดียวเนี่ย มันเพียงพอหรือว่ามันตอบโจทย์เป้าหมายระยะยาวของแต่ละคนได้ดีที่สุดแล้วหรือยัง หรือจริง ๆ แล้วเราควรจะมองเรื่องการกระจายความเสี่ยง ไปลงทุนในภูมิภาคอื่น หรือสินทรัพย์ประเภทอื่น ๆ เพิ่มเติมด้วย เพื่อให้พอร์ตโดยรวมมันสมดุลมากขึ้น อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าจะเอาไปคิดต่อกันดูครับ